นี่นะทุกคนเห็ดนะครับ นี่ มี พี เอฟ ซี คนหนึ่งนะเม้นบอกว่า แถวบ้าน พี่เขาเนี่ยเรียกว่าเห็ดลมนะครับแต่ว่าแถวบ้านผมเนี่ยเรียกว่า เห็ดรั่วนะครับหรือว่าเห็ด กอมไผ่นี่แหละ อ่ะนี่แหละทุกคน ก็อย่ากินได้นะครับทุกคน นี่เดี๋ยวเราไปต่อดีกว่า การเดินป่าเนี่ยเราเดินหาเก็บไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ลุยทุกคน นี่นี่นี่โอ้ดอกสวยทุกคน นี่ ดอกสวยมาก นี่เลย แต่ว่าแก่แล้วนะครับทุกคน แก่แต่ก็อยากกินได้อยู่นะ โอ้หน่อไม้ก็เยอะมากๆเลยนะ นี่นะทุกคน นี่ หน่อไม้ก็เยอะ มันมีทุกกอเลยอะทุกคน นี่ไอ้กอนั้นนะมีหนึ่ง สอง สามสี่หน่อ ไอ้กอนี่นะ นี่ทุกคน หนึ่งสอง สามสี่ โอเค โอ้นุ่ยทวน เยอะแยะไปหมดเลยฮะ นี่ โอ้ โอ้กินไม่หมดหรอกเนี่ย ยังไงก็กินไม่หมด กินไม่หมดเราก็เอาไปกินได้นะครับทุกคน นี่ นี่ทุกคน โอ้ นี่ ดอกสวยๆเลยนะ เก็บไว้นี่ก่อน เพราะว่าผมเจออยู่นู่นนะ ลองไปดูกัน เห็ด พวกนี้เนี่ย มันถ้าเราทำกินเป็นก็อร่อยอยู่นะทุกคน แต่ถ้าทำกินไม่เป็นก็อาจจะไม่ค่อยอร่อยนะ โอ้ก่อนนู้นก็เยอะเลยทุกคน นี่ก็มี แล้วผมจะเอาไปทำอะไรเยอะวะเนี่ย โอ้ นี่ เห็ดชนิดนี้นะครับเขาเนี่ยจะขึ้นตามตอไม้ที่ผุกๆนะครับทุกคน เนาะ ไม่รู้ว่าเชื้อของมันเนี่ยจะอยู่ที่ตอไม้นี่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ น่าจะอยู่ที่ตอไม้นั่นแหละเพราะว่าเขาจะขึ้นตามตอไม้ ที่ผุกๆนะครับทุกคน แต่ว่าจะขึ้นเฉพาะตอ ไม้ไอ้นั้นนะพวกไม้ไผ่นะครับทุกคน นี่ นี่ก็มีนะ กอนู่ก็มีอีก นี่ โอ้ เอาแค่พอประมาณก็พอแล้วมั้งทุกคน ไม่เอาเยอะ แต่ว่าผัดใส่น้ำมันหอยก็อร่อยอยู่นะ แต่ก็จะมีความเหนียวนิดนึง เราต้องห่างไปชิ้นเล็กๆนะครับ ห่างไปชิ้นใหญ่ไม่ได้ มันไม่เหมือนพวกเห็ดโคนนะครับ แต่รสชาติก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับ ไป นี่ โอเคโอ้โหนู่นน่ะสวยมากทุกคน ดอกสวยมาก นี่ โอ้ นี่ ดอกสวย โอ้โอ้ อืมอืม นี่แหละของกินในป่านะครับทุกคน ไม่ต้องซื้อนะครับอยู่ในป่านี่ พอแล้วทุกคน ก็ผมจะเอาประมาณนี้แหละ ไม่เอาเยอะนะครับ ขี้เกียจโง่นะครับทุกคน ไป ไอ้ไอ้มันเป็นอะไรไปแล้ว ยายอย่ามันตกลงไปนะ อย่าตกลงไปข้างล่างนะ หัวแกไม่ใช่เหล็กนะ เข้าใจนะ สวัสดีครับขอสวัสดี พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับวันนี้ผมเนี่ยได้กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็วันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับเพราะผมเนี่ยได้มากับพาเล็กพาใหญ่นะครับ นี่ เพื่อสีเพื่อเป็นเพื่อนตายเนี่ยจะชัวร์ข่าวเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ และแต่เลยนะครับจะชัวร์เมื่อไหร่กับเขาพร้อมนะครับมา แล้ววันนี้ผมเนี่ยจะพาพี่ เอฟ ซี ไปยาที่พักที่ ผมได้สร้างใหม่ ที่มีน้ำตกนะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกันนะว่าน้ำตกของเราเนี่ย มันน้อยลงแค่ไหนกันนะครับเนาะ เนื่องจากฝนเนี่ยได้หยุดมาหลายวันแล้วนะครับ ตั้งแต่ที่ผมทำเสร็จเนี่ยผมก็ยังไม่เคยกลับเข้ามานอนอีกนะครับก็วันนี้ถือโอกาสเข้าไปนอนอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าโอเคทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะออกเดินทางต่อกันดีกว่าครับ ครับทุกคนตอนนี้ผมเนี่ยได้เดินทางมาถึงที่พักของผมแล้วนะครับที่พักของผมเนี่ยสภาพจะโอเคนะครับทุกคนเพราะว่าเราเพิ่งจะทำเสร็จมาใหม่นะพาเล็บพาใหญ่ก็ ขึ้นมาแล้วนะครับทุกคน นี่สภาพบรรยากาศที่นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะ นี่บรรยากาศดีมากๆเลยนะ พอเรามาถึงในห้วยปุ๊บเนี่ยบรรยากาศเย็นเลยนะครับทุกคนแต่ว่าตอนที่เราอยู่บนเขาอยู่เนี่ยมันก็อากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะอบอ้าวนิดนึงเนาะ ต่างจากบรรยากาศในห้วยยาซิเชิญนะครับ อ่าโอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอนัดพักผ่อนก็สักพักใหญ่ๆนะครับผม มันเป็นยังไงล่ะยาย ฮะ มันเป็นยังไง อาการมันเป็นยังไง ครับทุกคนตอนนี้กับข้าวของผมเนี่ยเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับทุกคนกับข้าวของผมก็จะหามาจากป่าเลยนะ ผมเนี่ยได้ต้มเห็ดใส่มาม่านะครับแล้วก็ หน่อไม้เผานะแล้วก็ ผมเนี่ยมัน ต้มให้จึกอีกรอบหนึ่งนะเพราะว่าเวลาเราเผาไปนะมันจะกลิ่นหอมนะทุกคนแล้วก็หมูปิ้งแล้วก็ มี ไอ้ น้ำพริกนะครับแล้วก็ข้าวนะครับทุกคนพาน้อยเนี่ย <laughs> มึงเนี่ยเกินไป มึงเกินไปมึงอะ เอาโอเค หนูไม่ขึ้นมากินบ่อบ้านนะแต่น้อย นะ อ้าว สอนเข้าไม่ได้อีกเย็นเลยกู อืม หมูปิ้งเนี่ยเวลาเราปิ้งกับไม้ไผ่ไอ้พวกไผ่อ่อนๆนะทุกคน มันอร่อยมาก แล้วก็มันจะมีกลิ่นหอมไม้ไผ่ขึ้นมาด้วยนะครับ อืม ใครไม่เชื่อก็ลองดูนะครับ อืม มันมีความกลิ่นหอมไม้ไผ่นะ อืม
หากต้นไม้ต้นนี้ใครรู้ว่ามันมีชื่อว่าอะไรเม้นบอกผมด้วยนะครับว่าต้นของมันลักษณะจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ส่วนใบของมันเนี่ย ทุกคนดูนะว่ามันจะมีหนามนะครับ แล้วก็จะแตะปลายทำปลายเนี่ยนิดๆนะแถวบ้านเราเนี่ยรู้สึกว่าจะมีไม่กี่ต้นเองนะครับแล้วก็จะมีเป็นบางพื้นที่นะครับ
ครับทุกคนจากที่ผมเนี่ยกินข้าวเสร็จนะผมก็ได้ไปเดินสำรวจห้วยนี่นะครับทุกคน แล้วก็ไม่เจออะไรที่น่าสนใจสักเท่าไหร่นะ แล้วก็ไปกับผาเล็กผาใหญ่เนาะผาเล็กผาใหญ่นะไปเห่าอะไรไม่รู้ทีสองทีนะครับนะผาใหญ่ผาน้อยไม่ได้เห่าผาใหญ่อย่างตัวเดียวนะครับ อ่าโอเคตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนอีกทีตอนมืดเลยนะครับผม ครับทุกคนตอนนี้มืดสนิทแล้วนะครับผมแล้วก็พาเล็กพาใหญ่เนี่ย นั่งดู ธรรมชาติไปเรื่อยๆฟังเสียงกบเขียดไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ก็การนอนในห้วยเนี่ยมันจะมีเสียงหลากหลายมากเลยนะเสียงกบเนี่ยหลายชนิดเลยนะทุกคน ทุกคนไม่เชื่อเราฟังเสียดูนะ ไอ้นั่นอีกหนึ่งชนิดแล้วก็จิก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 ในอีกชนิดหนึ่งนะ มันเสียงได้หลายอย่างเลยนะครับทุกคนแต่ว่าไม่ใช่กบตัวเดียวกันนะไอ้ ไอ้ที่เสียงก็ นั่นก็คือชนิดหนึ่ง ไอ้ที่เสียเอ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 นั่นก็อีกชนิดหนึ่งนะ มันไม่ใช่ชนิดเดียวกันทุกคนถ้าเข้าป่าลองมานอนแล้วก็ฟังเสียดูก็เพลินดีนะสนุกดีนะครับทุกคน อ่าโอเคนะครับทุกคนก็ในค่ำคืนนี้ก็ผมจะขอตัวเข้านอนละไอ้นี่ก็มาขอ